สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งของสหรัฐนะฮะ ส่วนล่าสุดก็ FBI ฮะ FBI ตอนนี้ปั่นหุ้นนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ออกข่าวว่า จะมีความผิดในเรื่องของ อีเมลนะฮะของฮิลลารีคลินตันพอมาก่อนเลือกตั้ง1วันก็บอกว่าไม่ผิดละนะฮะอันนี้ก็ปั่นหุ้นชัดๆเลยนะครับจริงๆต้องเอา FBI เข้ามาตรวจสอบการปั่นหุ้นหน่อยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับรวมถึงเช้าวันนี้นะครับก็เป็นการเก็งนะฮะเก็งว่าฮิลลารีคลินตันชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นมันสะท้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าชนะนะครับตลาดก็อาจจะทรงกลับขึ้นไปตลอดสัปดาห์นี้นะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยลงมา9วันนะครับถ้า9วันแล้วเพิ่งขึ้นเมื่อวานนี้ วันจันทร์นะฮะ นั้นถ้าเกิดมีข่าวดีก็น่าจะขึ้นได้ต่อเนื่องอีกประมาณสัก 3-4 วันนะฮะวันนั้นสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นทั่วโลก sideway up ครับเก็งฮิลลารีคลินตันชนะ โดนัลด์ทรัมป์นะครับถ้าเกิดกรณีพลิกล็อกนะฮะเกิดผิดคาดจริงๆโดนัลด์ทรัมป์เกิดชนะขึ้นมาอันนี้ก็ตกเลยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ มันผันผวนนะครับส่วนพอตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะราคาน้ำมันดิบซึ่งลงมาตลอด2สัปดาห์ครึ่งนะฮะหรือลงมาตลอด กว่า15 วันนะฮะเมื่อวานนี้ก็เริ่มดีดกลับเป็นวันแรกเหมือนกันนะครับหลังจากที่ WTI ลงมาถึงแนวรับ 44 ก็เริ่มดีดกลับฮะตอนนี้ WTI ขึ้นมา 45.2 เหรียญต่อบาร์เรลก็เรียกว่าขึ้นมา 90 เซนต์นะครับ คาดว่าคงดีดกลับไปตลอดสัปดาห์นี้แหละครับก็เป็นการเก็งว่าฮิลลารีคลินตันจะชนะเหมือนกันนะฮะก็ถ้าดีดกลับขึ้นมาก็คาดว่าไม่เกิน 47 นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 45 ยังมีทางขึ้นอีกประมาณสัก 2 เหรียญนะฮะ ส่วน สัปดาห์หน้ามองตลาดหุ้นทั่วโลกลงหมดนะครับคือขึ้นสัปดาห์นี้ลงสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นในช่วงนี้ต้องเล่นเร็วฮะเพราะว่าอันนี้เป็นการเล่นแบบก็เรียกว่าelection play นะครับคือซื้อเก่งฮิลลารีคลินตันมาแต่มาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับมาจริงๆก็อาจจะขึ้นต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มไปกลัวการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วครับนะฮะเพราะนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้ขึ้นฮะสัปดาห์หน้าซึมลงนะครับเรายังมองว่า จุดต่ำสุดของตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะยังอยู่ในช่วงต้นธันวาคมเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่าภาพอาจจะเปลี่ยนไปคือแทนที่จะลงมาต่ำเยอะๆก็อาจจะไม่ต่ำมากนะครับ <coughs> ส่วนตลาดหุ้นไทยครับเมื่อวานนี้ปิดไปบวกไป16จุดนะฮะ อยู่ที่ 1,502.27 ก็เรียกว่าพอปรับขึ้นมาทะลุ 1,495 บริเวณตรงนั้นก็กลายเป็นแนวรับไปนะครับแล้วก็พอทะลุ 1495 ขึ้นมาก็ ในช่วงจากนี้ไปถึง ตลอดสัปดาห์นี้ก็จะมีแนวต้านแถว 1,520 นะฮะ ก็เรียกว่าแกว่งประมาณ 25 จุด คือแกว่งระหว่าง 1495 กับ 1520 นะครับถ้าทะลุ 1520 ได้ถึงจะเป็นสัญญาณซื้อถ้าไม่ทะลุก็จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับส่วนวันนี้คงเปิดกระโดดขึ้นนะฮะแต่ว่าเปิดกระโดดขึ้นดูแนวต้านที่ 1510 เป็นหลักครับถ้าขึ้นไม่ผ่านก็จะลงนะฮะลงมาแนวรับก็อยู่ 1,500 กับ 1,495 ลบ3กับลบ8เป็นแนวรับครับบวก8เป็นแนวต้านบวก8ผ่านยากครับนะฮะ แล้วก็ส่วน หุ้นใน Weekly Guru ของเรานะครับเบมขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้มีสัญญาณซื้อด้วยน่าจะปรับตัวขึ้นต่อบ้านปูดิดกลับขึ้นมาแล้วเหมือนกันเป็นหุ้นที่เราเชียร์ไว้นะฮะเบอร์รี่ยุคเกอร์ก็ดิดกลับ BLA ก็ดิดกลับเช่นเดียวกันส่วนวันนี้แนวรับเราให้ไว้ 1,500 กับ 1,495 แนวต้านก็ 1,510 ดูตรงนั้นเป็นหลักนะครับถ้าไม่ผ่านขายก่อนฮะนะครับแล้วก็ถ้าลงมาก็ซื้อกลับนะฮะส่วนหุ้นที่มีเทคนิคเด่นขึ้นมาก็จะมีกลุ่ม leasing ฮะ leasing ก็จะมีสวัสด์ MTLS TCAP นะฮะส่วนกลุ่มธนาคารใหญ่ก็เป็น technical rebound นะครับไม่ว่าจะเป็น KBank BBL SCB แต่เรามองการ rebound ของธนาคารขนาดใหญ่นี่ไม่น่าจะไปได้ไกลนะครับเพราะนั้นเราก็เลยเชียร์กลุ่ม leasing ดีกว่านะครับในกลุ่มโรงกลั่นฮะโรงกลั่นก็ดู IRPC นะครับตัวนี้ laggard อยู่นะครับอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ขึ้นตามราคาของยางนะฮะยางตอนนี้ขึ้นมาทำ new high ในรอบเกือบ2ปีนะครับก็ดู STA นะครับก็หุ้นเด่นรายวันก็จะมี5ตัวมี TCAP นะครับ TCAP สวัสด์ MTLS IRPC แล้วก็ STA นะครับ เรามาดูหุ้น ใน Most Active เมื่อวานบ้างเมื่อวานนี้ อันดับหนึ่งยังเป็นการ แบบ เล่นหุ้นปั่นนะฮะก็แสดงว่าตลาดยังไม่ไปไหนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หุ้นปั่นคือใครฮะคือแจ๊สครับนะฮะตอนนี้ Fundamental ตอบไม่ได้นะครับ Fundamental ขึ้นมาทำ New High ในรอบ คือหุ้นขึ้นมาทำ New High ในรอบ2ปี Fundamental ไม่ได้ดีแบบนี้นะครับก็ปิด 9.75 ครับก็ปั่นกันขึ้นมาแล้วครับเย้ยกลตหน่อยเย้ยตลาดหลักทรัพย์นะฮะบอกจะมาตรวจคือก็เลยลากขึ้นมาซะเลยให้คนเข้ามาเล่นมันเยอะๆพอเยอะๆก็ตรวจยากนะฮะคือถ้าเล่นน้อยน้อยรายจะตรวจง่ายพอเล่นมาอันดับหนึ่งนี้คนซื้อกันเกือบทุกโบกมันก็ตรวจยากนะฮะเพราะว่ามันใช้เวลานานขึ้นนะครับแจ๊สเมื่อวานนี้ปิดไป 0.9.75 นะครับทำ new high ในรอบ 2 ปีนะครับเอสโซเมื่อวานถอยมาแล้วครับลบไป 50 สตางค์เพราะว่าขึ้นมาเยอะนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาที่เป้าหมายพอดี 13 บาท ขึ้นไปสูงสุด 13.2 ปิด 12 ขึ้นขายครับตัวนี้นะฮะส่วนบ้านปูก็เมื่อวานนี้ปิด 19.8 นะครับเรายังมองตัวนี้ยัง sideway up นะครับเพราะนั้นลงมายังซื้อได้แนวรับวันนี้ 19.6 แนวต้าน 20.2 นะครับเบมฮะเมื่อวานนี้ขึ้นมา 40 สตางค์อยู่ที่ 7.95 ตัวนี้ก็ ขึ้นมาอาจจะ รอ take profit แถวประมาณ808บาท10นะครับสำหรับตัวเบม K-Bank หลังจากที่ลงมาแรงนะครับเริ่มดีดกลับขึ้นมานะฮะ K-Bank เมื่อวานนี้ปิด 170 อยู่ที่3บาท50 วันนี้จะซื้อผมว่าพอเล่นได้เล่น Technical Rebound นะครับวันนี้แนวรับ 169 แนวต้าน 172 นะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ <coughs> ไม่ทราบเกิดอะไรเหมือนกันนะฮะคือ Advance ฮะ ลงมาเรื่อยเลยนะครับตอนนี้เมื่อวานนี้ลบอีก2บาทนะครับอยู่ที่151นะครับแนวรับน่าจะอยู่ประมาณ150คือตอนนี้หุ้นที่ดูสัญญาณเทคนิคแย่ๆก็จะมีAdvance พฤกษาในกลุ่มโรงแรมก็จะมี CENTEL ก็คือลงมาทำ new low ในรอบหลายๆเดือนแล้วครับไอตัวที่แย่ๆนะครับส่วนหุ้นที่ มีสัญญาณบวกขึ้นมาก็เป็นที่กล่าวไปแล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆคง sideway นะฮะตัวที่ผลประกอบการน่าจะออกมาดีคือ STPI นะครับเมื่อวานนี้บวกไป70สตางค์อยู่ที่ 10.90 แนวรับวันนี้ 10.7 นะครับแนวต้าน 11.5 นะครับตัวนี้ก็ถือยาวได้นะครับ สำหรับตัวตลาดหุ้นผม มองเซ็ตเนี่ยน่าจะต่ำสุดประมาณ 1,380 ถึง 1,390 ประมาณต้นธันวาคมนะฮะส่วนปลายธันวามองตลาดที่ 1,400 1,550 ตัวเซ็ตแนวรับอยู่ 1480 1490 นะครับ ดูในกราฟที่ทำให้เป็นหลักนะฮะ สำหรับใครที่รอซื้อกองทุน LTF ก็ถ้าต่ำกว่า 1,500 อาจจะต้องทยอยเข้าละนะครับเพราะดูเหมือนตลาดจะดูแข็งกว่าที่คาดไว้นะครับแล้วก็มีการ ขนาดหุ้นปั่นยังปั่นเลยนะฮะผมคิดว่าหุ้นปัจจัยพื้นฐานยังไงก็เดี๋ยวสักพักก็คงปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับ <coughs> คือมุดตลาดดูแล้วค่อนข้างจะ bullish นะฮะเพราะว่าถึงแม้ต่างชาติจะ มาขายหุ้นก็ตามนะครับอย่างเราเห็นเมื่อวานนี้ต่างชาติก็ขายกองทุนก็ขายตลาดก็ไปได้นะครับแสดงว่ารายย่อยๆตอนนี้อยู่ในช่วงฮึกเหิมหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ต่างชาติขายไป722ล้านครับสำหรับตัว Set 50 ฮะกลับไปอยู่แนวโน้ม sideway เหมือนกัน Set 50 เมื่อวานนี้ปิดบวกไป 11.8 อยู่ที่938นะครับแนวรับวันนี้936 932ครับนะฮะส่วนแนวต้านจะอยู่ไกลนิดนึง944นะครับตรงนี้ผ่านยาก944นะฮะถ้าผ่านได้ก็ไป950นะฮะภาพรวมก็คือตอนนี้ Set 50 น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบ930กับ950 แกว่งประมาณ 15 จุดฮะแล้วโทษนะ935 กับ 950 นะครับ แกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 15 จุดรอการ breakout ถ้าทะลุข้างบน 950 ก็ไป 970 ไปเยอะนะฮะแต่ถ้า ลงมานะฮะลงมาต่ำกว่า 935 อันนี้ก็ ไม่ค่อยดีแต่ว่าลงไม่เยอะนะครับถ้าต่ำกว่า 935 ก็ลงมา 930 กับ 924 นะฮะ ช่วงนี้ยังเป็นลักษณะ sideway แต่มองระยะกลางขาขึ้นคือมองปลายปีนี้เซ็ตน่าจะปิดแถวประมาณ 1,550 ส่วนเซ็ต50น่าจะปิดแถวประมาณ 970 นะฮะเพราะนั้นช่วงนี้ ถ้าจะเล่นเนี่ยอยู่ใน neutral หรือ Open Long Position นะครับสำหรับราคาน้ำมันเริ่มดีดกลับนะฮะอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ราคาทองคำแน่นอนครับพอหุ้นขึ้นทองคำก็เริ่มถูก take profit เหมือนกันนะฮะ สรุปแล้วรอบนี้ทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะขึ้นมาถึง 1,310 นะฮะล่าสุดลงไป 14 เหรียญต่อทรอยออนซ์อยู่ที่ 1,283 ก็กลายกลับมาเป็นแนวโน้ม sideway แล้วครับ sideway กรอบแนวรับ 1,270 แนวต้าน 1,300 นะครับก็ sideway ในกรอบเดิมนะครับคาดว่าคง sideway นานพอสมควรนะฮะสวัสดีครับ